เรื่อง Zombie Poison สัมผัสรักยาพิษมรณะนะคะ เออ อย่างที่บอกเลย Zombie Poison จะเป็นเกี่ยวกับซอมบี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับยาพิษ เกี่ยวกับการทดลองวิทยาศาสตร์ มันจะเป็นความแบบกึ่งกึ่งวิทยาศาสตร์ กึ่งกึ่งไสยศาสตร์นิดนึงนะคะ จะเป็นเรื่องของน้องเนลที่แบบไปเรียนที่โรงเรียนปิดเดียวกับเรนนั่นแหละ แต่ว่าอยู่คนละฝั่งกันอยู่ตรงมอต้น แล้วก็ได้ไปสืบหาอะไรบางอย่าง อืม แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับคนใกล้ตัวของน้องเนลจนแบบ เฮ้ย ผู้ชายคนนั้นจะกลายเป็นซอมบี้หรือเปล่า อ่าชื่อเรื่องก็คือ Zombie Poison นะ ก็ต้องไปตามอ่านดูว่า เฮ้ย อุบัติเหตุครั้งนั้นจะทำให้เปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งให้กลายเป็นซอมบี้หรือเปล่า แล้วก็จะเกิดอะไรต่อจากนั้น แล้วทำไมยาตัวนั้นหรือสิ่งทดลองนั้นถึงทำให้คนกลายเป็นซอมบี้เหรอ หรือว่าอะไรยังไง เออ มีปมเยอะแยะมากมายในเรื่องนะคะ แล้วก็มีความแบบเกี่ยวโยงกับเรื่องของน้องเรนด้วยที่แบบเรื่องของเจ้าหญิง เออ เรื่องราวเจ้าหญิงในอดีต ก็จะมาเกี่ยวพันกับเรื่องของน้องเนลด้วยนะคะ แล้วตอนจบของเรื่องเราอยากจะบอกว่าเราทำตอนพิเศษเอาไว้นะคะ เป็นตอนพิเศษของห้าพี่น้องตระกูลอากาเนะเลยที่แบบว่าจบจะเป็นยังไง ใครจะได้คู่กับใคร แล้วก็ห้าพี่น้องตระกูลอากาเนะจะได้กลับมารวมตัวกันไหมเนี่ย เออ ก็ไปตามอ่านดูได้ เราทำเป็นตอนพิเศษเอาไว้เหมือนกับว่าทำไว้เพื่อขอบคุณทุกคนนั่นแหละ เพราะว่าเรื่องของน้องเนลเป็นเรื่องปิดจบของ Set Akane Zone เนาะ เราก็เลยทำตอนพิเศษเอาไว้ข้างหลังเรื่องของน้องเนลนะคะ เป็นแบบบทสรุปของทั้งหมดนะคะ ก็ไปตามอ่านกันได้ค่ะ